สบายดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เคารพรัก ยินดีกับชูช่องบ่าวลาวไทบ้านอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวลาวไทบ้านก็สิเก็บภาพความสวยงามอยู่ณที่จุดนี้ให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะตลอดการเดินทางของบ่าวลาวในมื้อนี้เนาะ อันนี้บ่าวลาวก็เดินทางจากสถานีชุมทางตลิ่งชันเนาะเพื่อนเนาะมุ่งหน้าไป สถานีรถไฟหัวลำโพงเนาะซึ่งสิผ่านจุด สถานีกลางบางซื่อเนาะเพื่อนเนาะซึ่งก็มีการปรับภูมิทัศน์ ด้านหลังของสถานีกลางอย่างสวยงามเนาะเพื่อนเนาะบริเวณจุดนี้ และสะพานเส้นนี้ที่เพื่อนได้เห็นนั่นก็คือเส้นทางรถไฟสายสีแดง อ่อนเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่ง เส้นนี้ออกมาจากชุมทางตลิ่งชันเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งสร้างได้อย่างยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมากๆเลยเนาะเพื่อนเนาะบริเวณจุดนี้
กดติดตาม กดกระดิ่งมานี่
และก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เลื่อนเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะ และนี่คือสภาพด้านหลังของสถานีกลางบางซื่อเนาะซึ่งได้มีการแบบปรับภูมิทัศน์ใหม่เนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งช่วงก่อนจะมีร้านค้าขายของให้แบบ ประชาชนที่เดินทางอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ได้ปรับปรุงใหม่เนาะเพื่อนเนาะทำให้ ดูสวยงามมากๆในจุดบริเวณสถานีกลางบางซื่อเนาะ ดูแล้ววิวสวยงามมากๆเลย ที่เพื่อนๆได้เห็นนั่นก็คือสถานีกลางบางซื่อเนาะ ที่เป็นด้านหลังของสถานีกลางเนาะซึ่งเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะเพื่อนเนาะ อันนี้จะเปิดให้บริการน่าจะประมาณปีหกสี่หกห้าเนาะเพื่อนเนาะประมาณนี้เนาะจะได้ ใช้บริการเนาะก็เลยมีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ตรงจุดด้านหลังเนาะเพื่อนเนาะซึ่งทำให้ดูแบบสวยงามมากๆนะต้อนรับแบบ ในการเปิดสถานีกลางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะเพื่อนเนาะ และนี่ที่หลายคนสงสัยว่าสถานีกลางบางซื่อนี้เป็นด้านหลังหรือด้านหน้าเนาะเพื่อนเนาะที่แรกเราก็เข้าใจว่าเป็นด้านหน้าเนาะ แต่ด้านหลังก็ยังดูสวยงามขนาดนี้เนาะเพื่อนเนาะด้านหน้าจะสวยงามส่ำใดเนาะ อันนี้ในการปรับภูมิทัศน์ใหม่เนาะสุดยอดมากๆเลย ซึ่งในการเดินทางของบ่าวลาวใน ครั้งนี้เนาะในการเก็บภาพความสวยงามของประเทศไทยให้เพื่อนได้ชมเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะเพื่อน ฝากเพื่อนที่เข้ามาก็อย่าลืมให้กำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในการทำคลิปต่อไปนั่นเพื่อนเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวลาวขอกล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนเนาะบ๊ายบาย